ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ??สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะ เอ่อแบบ random เป็นการสุ่มเนาะไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสกันนะ อยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานหลักของชาวธาตุดินที่ดูคลิปนี้คืออะไรนะ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน ขอดูพลังงานหลักของคุณ Lovers นะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเมถุนนะคะธาตุลมก็ได้นะนะคะ ก็พลังงานหลักบอกว่าตัวคุณเองเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคน popular ทำงานแบบมี partner คู่หูหุ้นส่วน หรือว่าอยู่ในระหว่างรักทางเลือกนะคะ หรือว่าคุณดิวคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นดิวอยู่กับเนื้อคู่ก็ได้รู้สึกว่าเอ้ยฉันเจอเนื้อคู่แล้ว ฉันเจอคนที่ใช่แล้ว ฉันเจอ soulmate ของฉันแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือคุณกำลังต้องการสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ เช่นมีมีชื่อเสียงโด่งดังกว่าเดิมจะได้คนรักที่ดีกว่าเดิม ได้งานที่ดีกว่าเดิม อะไรอย่างนี้ก็ได้ ได้ชีวิตที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะใต้สำรับนะคะ High Priestess นะคะคุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ พลังงานหลักสองใบนี้บอกบอกว่าชาวธาตุดินเนี่ยก็เป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับดูดีเนาะเนี่ยเออเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา popular เนื้อหอมนะคะ แล้วก็เอ่อออกแนวเป็นคนมีความคิดซับซ้อนด้วยนะ อาจจะเชื่อเรื่องพลังงานจักรวาล เชื่อเรื่องพระเจ้า เชื่อเรื่องเทพสายมูต่างๆ เซนส์ดีเซนส์แรงด้วยนะคะ แต่ว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบภายในโรคระบบฮอร์โมนนะคะเอ่อมีปัญหาเกี่ยวกับสารเคมีในสมอง มีความเป็นไบโพล่าอารมณ์ up down เหวี่ยงวีนขึ้นลงนะคะอ่าแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับทางทางจิตประสาทฮอร์โมนเนี่ยก็จะแปลว่าคุณ sense ดีมาก บางคนชอบเรื่องศาสนาปรัชญาเอ่อชอบเรื่องเกี่ยวกับแบบเอ่อคัมภีร์ต่างๆ พระคัมภีร์ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ดูแล้วเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ popular มากๆเลยนะ แล้วก็เอ่อคุณอาจจะดิวอยู่กับความสัมพันธ์ในเชิงรักทางเลือก ความรักความสัมพันธ์ที่ดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในเชิงแอบรักแอบชอบ รักเพื่อนร่วมงานนะคะเอ่อหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้รู้กันแค่สองคนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะอ่าก็ก็อยู่ในข่ายนั้นนะอืมนะคะบางบางเคสเนี่ยคุณกุมความลับของคนหลายคนเอาไว้ในมือนะเออนะเป็นคนกุมความลับของมวลมหาประชาชนเอาไว้ <laughs> อะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่านะคะพลังงานหลักอ่ะลองดูซิตรงไหมถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตรงไปต่อได้เลยแต่ถ้ามันครึ่งครึ่งกลางๆนะคะมันไม่ค่อยใช่มันไม่ค่อยแม่นนะเอ่อมันตรงน้อยกว่าห้าสิบลงมาอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะจะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่เลยเนาะนะคะอืมบางคนก็อยู่ในระหว่างสองจิตสองใจฉันจะเอายังไงดีเนี่ยเออนะคะเออจะเอายังไงดีลังเลไปหมดเลยสองจิตสองใจเนาะอืม โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ อ่า โอเค อ่ะ เรามาดูกันค่ะ แล้วใครล่ะจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินนะคะ Knight of Swords นะคะ เขาเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะ เขาเป็นคนใจร้อนหรือเปล่า นะคะ เป็นคนใจร้อน ขี้หงุดหงิด ขี้ฉุนเฉียว ขี้หึงหวงหรือเปล่า นะคะ หรือเป็นคนชอบรีบตลอดเวลา เวลาจะทำอะไรก็รีบร้อนไปหมดนะคะ ใจร้อนไปหมดนะคะ บางคนก็อารมณ์รุนแรงหน่อยนะ อารมณ์รุนแรงกล้ากล้าคิด กล้าพูดนะคะ กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยที่จะไม่ค่อยแคร์ <laughs> ความรู้สึกใครเท่าไหร่นะคะ The Sun นะคะมีไพ่ชาววันอาทิตย์เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ เป็นคนนิสัยเหมือนเด็ก หน้าหน้าเด็ก เอ่อ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่มักจะ ใจร้อน ถ้าเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในชีวิตนี่ใจร้อนมาก หรือเป็นคนที่มักจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จอยู่เสมอก็ได้นะคะ มีลูกแล้วก็ได้นะคะ ชอบสายลมแสงแดดพระอาทิตย์ ดอกมงดอกไม้สัตว์นะคะ หรือชอบขี่ม้า ชอบม้า เกิดปีม้า อย่างนี้ก็ได้นะ อืม โอ้ Nine of Pentacles นะ เป็นคนรักอิสระมากๆเลยเนาะ เออ ชอบเรื่องการเงินการทอง ชอบเรื่อง อิสรภาพทางการเงินนะคะ อ่า ชอบความมั่นคงพอๆกับกับอิสรภาพเลยอะอยากจะโสดสวยรวยรวยมาก อยากจะหล่อรวยเลือกได้นะเลี้ยงนกชอบนก นะคะ เลี้ยงนกชอบนก หรือว่าชอบไปสวนนกอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะ อืม ดูเป็นคนแบบรักอิสระมากๆนะ ใจร้อนด้วยนะคะ เออรักอิสระมากๆใจร้อนด้วย Eight of Wands นะคะ ช่างพูดช่างเจรจาด้วย บางคนก็ทำงานออนไลน์ นะคะ เอ่อ อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะ เออ แบบเรา เรา เราไกลกันนะคะ แต่อาจจะเดินทางไม่นานถึงนี้ก็ได้เนาะนะคะ ในบางเคสก็เดินทางแบบ เอ่อ สองสามชั่วโมงก็พออะไรอย่างเงี้ยนะ สมมตินะ แบบอยู่กันคนละเขตนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เอาว่าเขาดูเป็นคนแบบมีไฟเนาะ เป็นคนดูมีพลังงานดูมีไฟในตัวเอง นะคะ แล้วก็ สื่อสารเก่ง พูดเก่ง เจรจาเก่ง หรือทำงานเกี่ยวกับสื่อสาร ทำงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอิเล็กทรอนิกส์ ไฟอะไรต่างๆ ทุกชนิดก็ได้ เป็นมังสวิรัติชอบกินผัก ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ นะคะ ดูทรงน่าจะรักสัตว์ด้วยไหมเนี่ย Six of Wands นะคะ เป็นคนมีไฟจริง คือเขาชอบความสำเร็จมากๆ หลงไหลความสำเร็จ หลงไหลธรรมชาติ หลงไหล การที่มีอิสรภาพในชีวิต นะคะ เป็นพวกแบบยังไงอะยิปซีโบฮีเมียนอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือเป็นพวกบ้างานมากๆนะคะ เป็นเป็นคนที่ถ้าฉัน อยากจะรวยฉันก็ต้องรวยให้ได้ ถ้าฉันอยากมั่นคงฉันก็ต้องมั่นคงให้ได้ ถ้าฉันอยากจะไปไหนฉันก็ต้องไปให้ได้ นะคะ ใต้สำรับก่อนแล้วกัน Five of Cups แต่เขาไม่ค่อยสมหวังสมปรารถนาเท่าไหร่หรอก เป็นคนมีไฟ เป็นคนมี passion ในการใช้ชีวิต ชอบความสำเร็จ นะคะ ชอบเดินทาง โอ้ ชอบ เอาว่าเขาดูพลังงานดีอะ แต่เขามักจะไม่ค่อยสำเร็จในชีวิตไหม เช่น มักจะผิดหวังเรื่องความรัก เป็นคนมีปมมีแผลในอดีตนะคะ กับอะไร กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็ก อ่า หรือ ความรักเนี่ยมีกี่ครั้งกี่ครั้งก็ผิดหวัง โสดดีกว่า ฉันไม่เอาใครละนะไม่ต้องมีลูกไม่ต้องมีผัว ไม่ต้องมี เมียละ เออ นะ เออ อยู่คนเดียวถ้าจะดีชีวิตนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ไง <laughs> นะ นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะแบบ มักจะ ใจร้อนจนพลาดก็ได้ นะคะ ใจร้อนจนพลาดแล้วก็เลยรู้สึกผิดหวังเสียใจ นะคะ อืม แต่อาจจะแบบดูไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือแบบมักจะผิดผิดพลาดผิดหวังเนาะ แต่ไม่แต่ว่าไม่ไม่ไม่หมดไฟง่ายๆนะ เอาง่ายๆคือ เอาว่าเขาเป็นคนไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรือไม่หมดไฟง่ายๆอย่างเก่งก็แค่แบบ เฮ้ยเสียใจร้องไห้บางอย่างเก่งก็แบบแค่คิดลบจิตตกอย่างเก่งก็แค่แบบ เออพักก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็กลับมาลุยใหม่ได้หรือเปล่านะเอาว่าพลังงานเขาค่อนข้างดีนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างสว่างถ้าไม่ติดคิดลบหรือติดพลังงานลบๆตรงนี้นิดนึงนี่คือดีมากนะอาจจะด้วยอดีตของเขาหรือว่าอะไรก็ได้ไงนะ อืม อ่ะโปรโมทเทียนแป๊บนึงเดี๋ยวไปต่อกันว่าคุณกับเขาได้เจอกันที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแล้วจะได้เจอกันที่ไหนอ่ะโปรโมทแป๊บเดียวพรุ่งนี้จุดแล้วเทียนพระเจ้าโปรดโลกนะคะพรุ่งนี้นะเจ็ดตุลาสองพันยี่สิบห้านะคะเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณรอบด้านใส่ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนเปิดวาสนาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภค้ำดวงพลิกร้ายกลายดีเสริมบารมีค้าขายก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขนะคะเป็นเอ่อเปิดดวงความรักได้ด้วยนะคะซึ่งสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ออมบอกเลยนะว่าไม่มีอะไรไม่ดีเข้าตัวแน่นอนคือช่วยหนุนช่วยเสริมแต่ว่าผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะเช่น เราหวังผลเรื่องเปิดดวงความรักแต่เราอะกำแพงสูงเราไม่ดูแลตัวเองเราไม่แต่งหน้าไม่ สระผมโทรมอะไรเงี้ยมันก็จะผลลัพธ์ไม่เกินกรรมนะคะอ่าอดีตเราเป็นคนแบบเป็นคนมีความคิดทัศนคติเรื่องความรักไม่ดีอะไรเงี้ยมันมีผลหมดเพราะฉะนั้นการเสริมการหนุนด้วยพลังงานดีๆให้ทำใจว่าจะได้ไม่เกินกรรมนะคะนี่ต้องแจ้งก่อนเลยล่วงหน้านะแต่อย่างน้อยๆก็ปลอดภัยไงไม่ต้องมีอะไรไม่ดีเทาๆอะไรมาเข้าเราดำๆมาเข้าไม่มีแน่นอนนะ ก็สองสองสองนะคะแจ้งล่วงหน้าละกันเพราะเดี๋ยวจะจุดละนะคะก็อาจารย์จะจุดให้วันที่เจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นติดต่อล่วงหน้านะรายละเอียดใต้คลิปนะคะรายละเอียดใต้คลิปลงไปดูกดไปดูได้เลยนะ เออโอเค อ่ะทีนี้เรามาต่อ คุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนคะ รักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินคนคนนี้ จะได้เจอกันที่ไหนหรอ เอ๊ะเอามาอ่านครบเรื่องขอดูแป๊บนึงนะ ออมบอกไปยังว่ามีโอกาสเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะไม่เป็นไรคุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนนะคะ มีไพ่ชาวราศีกุมขึ้นมานะคะ The Star King of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเอ่อคุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนมีโอกาสเป็นไปได้ว่าเป็นสถานที่ เอ่อปาร์ตี้ hang out drink ดื่มสถานที่ที่ขายของเกี่ยวกับของกินเครื่องดื่มเป็นไปได้นะคะ ของอุปโภคบริโภคเครื่องของกินของดื่ม นะคะ มีการเจอกันเพราะว่าได้เยียวยากันบางอย่างเป็นเจ๊ดันป๋าดัน เราได้มาโอกาสมีโอกาสมาเยียวยามา support ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ อ่าเช่นเป็นนักบำบัดจิตสมมตินะเป็นนักบำบัดจิต เอ่อไป drink ไปกินอะไรเจอกันแล้วเอ๊ะทำไมรู้สึกถูกใจนะคะ เจอกันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันได้มาเยียวยากันสถานที่ก็อย่างที่บอกค่ะร้านข้าวร้านเหล้าร้านเครื่องดื่มริมแม่น้ำสวนสาธารณะสถานที่ที่มีบรรยากาศสวยงามเป็นไปได้นะคะ อ่า <laughs> จะบอกว่าในบางเคสเนี่ยขอโทษนะอันนี้บางเคสจริงๆ ในบางเคสเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผู้ชายชอบไปอ่าใช้คำนี้ก่อนเนาะ เป็นสถานที่ที่ผู้ชายอ่ะชอบไป ที่มีผู้หญิงแต่งตัวไม่ได้มิดชิดอะเออนะผู้หญิงไม่ได้แต่งตัวมิดชิดแล้วก็แบบไปปะกันแล้วก็รู้สึกถูกใจแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ King of Wands นะคะเจอแล้วมันขึ้นใช่ไหมมันขึ้นมันขึ้น <laughs> สถานที่ทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ นะการที่พวกคุณเป็นเจ้านายกับลูกน้องการเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ อ่าสถานที่ทำงาน หรือสถานที่ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารทุกชนิดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ออนไลน์นะคะ เอ่อ Eight of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะสถานที่เนี้ยเหมือนกับว่าเป็นความสถานที่เป็นสถานที่ในความทรงจำยังไงไม่รู้อะ เป็นสถานที่ในความทรงจำของคุณเป็นสถานที่ในความทรงจำของเขา นะคะ เออแล้ว ไม่เคยลืมสถานที่นี้เลยไปไปบ่อยไปตลอดไปไปเรื่อยๆไปเนืองๆ นะคะ Seven of Wands เป็นสถานที่ เอ่อ โดดเด่นเป็นสถานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือเรื่องเรียน เพราะว่ามันต้องเป็นไปแบบเป็นประจำอะ คือถ้าเป็นร้านเหล้าร้านอาหาร ร้านดริงก์ดื่ม ผับคาเฟ่คาราโอเกะ หรืออ่างอบนวดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปเป็นประจำอะอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ สถานที่ที่ไปไปไปบ่อยๆ ไปตลอดไปเนืองๆไปเป็นประจำใต้สำรับ Two of Pentacles อ่าสถานที่ที่เจอกัน สถานที่ที่เกี่ยวกับการเงินก็ได้ค่ะ อืม สถานที่ที่เกี่ยวกับการเงินที่มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานนะคะ ถอนเข้าถอนออกฝากฝากเข้าถอนออกเป็นสถานที่เกี่ยวกับการเงินก็ได้ ไปกันตลอดตลอดอยู่แล้ว ตู้ เอ ที เอ็ม เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม สถานที่ที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน สถานที่ อุ้ย เป็นการเจอโดยบังเอิญก็ได้นะ แต่ว่าสถานที่นั้นเหมือนเป็นสถานที่ เป็นสถานที่ที่คุ้นคุ้นชินคุ้นเคยหรือในเป็นสถานที่ในความทรงจำอะค่ะ โดยที่มีโอกาสเป็นการติดต่อสื่อสารในเชิงออนไลน์ หรือการการเยียวยาใจนะคะ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการงานความสำเร็จก็โดดเด่นค่ะนะคะ อืม สถานที่นะ อืม ถ้าเกิดเป็นออนไลน์เป็นไปได้เนาะ เช่นเอ่อ TikTok YouTube ช่องทางเอ่อออนไลน์เสร็จแล้วก็แบบมากดใจกดไลค์กด love หรือว่าส่งเปเงินเอ่อเปอะไรอย่างนี้กันก็ได้นะ อืม สถานที่ อืม ประมาณเนี้ย สถานที่นะ เออแต่ดูทรงเป็นสถานที่ที่แบบค่อนข้างไปบ่อยไปตลอดไปเนืองๆไปบ้างไปสม่ำเสมอนะคะเออแต่ว่าการการเจอกันบางทีมันอาจจะเป็นการบังเอิญ ถือของสมมตินะถือของสองมือของร่วงหล่นนี้ก็ได้ไงนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วได้มาเยียวยากันชดใช้ค่าเสียหายกันหรือว่าถือของสองมือของหล่นประคับประคองประคับประคองกันช่วยเหลือกันอะไรบางอย่างอะประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยว่า แล้วเมื่อเจอกันอะไรคือสัญญาณบอกว่าคนคนนี้จะได้เข้ามารักกันค่ะนะคะ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณอะไรเป็นสัญญาณบอกว่าคุณกับเขาจะได้มารักกันค่ะ อะไรอะ The Fool มีไพ่ชาวกุมนะคะ Knight of Wands อะไรเป็นสัญญาณบอก uh, The Strength นะคะ ชาวสิงห์นะ Nine of Swords Seven of Swords ใต้สำรับ Ace of Swords นะคะ อะไรคือสัญญาณบอกว่าคุณกับเขาจะได้มารักกัน ความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับการที่จะต้องตัดสินใจหรือตัดใจก็ได้นะ เช่น เอ่อ ชาวธาตุดินกำลังมีอิสระเลย เช่น คุณไป set zero มา คุณกำลังมีความสุข คุณกำลังมีอิสระเสรี คุณกำลังสนุกกับการเดินทาง คุณกำลังเพลินอยู่กับชีวิตของคุณ อยู่กับความโสด หรือกำลังมีไฟในการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะ คนคนนี้เข้ามาแฮ็กเนาะ เข้ามาแฮ็กให้คุณรู้สึกแบบ เอ๊ะ คือเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะอะ เออ มันมัน มัน มันไปกระตุกต่อมเอ๊ะ แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรดี keyword สำคัญคือตอนนั้นน่ะ ที่คุณกับเขาได้เจอกัน คุณจะรู้สึกว่าพลังงานดีนะคะ คุณกับเขา ชาวธาตุดินจะรู้สึกว่าพลังงานตัวคุณน่ะดี อ่า แต่ว่าพอเขาเข้ามาแล้ว คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจอะไรขึ้นมาบางอย่างนะคะ เช่น คนคนนั้นเนี่ยเหมือนคนรักเก่าของคุณสมมุตินะ เขาเข้ามาแล้ว เขาเหมือนคนรักเก่าของคุณเลยทำให้คุณหลอน <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะ ทำให้คุณหลอน ทำให้คุณต้องตั้งสติ เออ ทำให้คุณแบบ เฮ้ย แอบรู้สึกแปลกๆนะคะ หรือเขาเข้ามาแล้วมันกระตุกต่อมเอ๊ะ กับความทรงจำอะไรเก่าๆของคุณมันย้อนกลับมาก็ได้นะ มัน มัน flashback ความทรงจำเก่าๆกลับมา แล้วทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจหรือว่า รู้สึกว่าแบบ มันเป็นพลังงานของคนเอ๊ะอะค่ะ เออ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงอะ คือคุณ คุณจะรู้สึกเอ๊ะ คุณต้องตั้งสติอะ เหมือนกับ มัน มัน เมื่อเขาเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องตั้งสติ เออ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ คุณต้องตั้งสติ เออ เพราะว่ามันไปคล้ายแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณ หรือว่ามันไปแฮ็กให้คุณ flashback มีภาพจำในอดีตเก่าๆบางอย่างกลับมา แล้วเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ แบบไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกซึ่งกันและกัน แอบรักแอบชอบ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูทรง เฮ้ย ไม่น่า ไม่น่าจะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้อย่างนี้ก็ได้นะ อืม อะไรเป็นสัญญาณบอกว่าคุณกับเขาจะได้เป็นคนรักใหม่ซึ่งกันและกัน เออ คุณจะรู้สึก เหงาหรือโหยหาเขาอะ มันจะต้องมีฟีลว่าคุณจะรู้สึกเหงาหรือโหยหาเขาอะนะ เพราะว่าจากที่คุณกำลังแบบพลังงานแบบมาดีเลยฮะโสดมีความสุขเลย เออเย้ยวเย้ยวเย้ยวเลย กลายเป็นอ้าวทำไมทำไมฉันต้องรู้สึกเหงาหรือโหยหาก็ด้วย ฉันต้องตั้งสติแล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิ ฉันต้อง move on ให้ได้ก่อนนี้ก็ได้ไง ฉันต้อง move on จากอดีตอันเจ็บปวดคนเก่าๆของฉันให้ได้ก่อน ฉันต้อง move on ก่อน ไม่ได้ หนี คุณอาจจะหนีเขาก็ได้นะ คุณอาจจะพยายามนิ่ง แล้วก็หนีนะคะ หนีเพื่อที่จะ move on ก่อน ไม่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 นะคะ เออ move on ก่อน แต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมทำไมฉันถึงแบบทำไมฉันถึงรู้สึกโหยหาทำไมฉันถึงอยากเข้าหาหรืออยากรักษา connection นั้นไว้อะไรเงี้ยนะคะ คิดหนัก คือเขาจะเข้ามาทำให้คุณคิดหนัก คิดหนักเรื่องเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือ คิดหนักเกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์ที่นับถือ คิดหนักเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อศีลธรรม จริยธรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เออ นะคะ เพราะว่าอะไร มันเนี่ย มันมีความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง มัน มันอายุต่างกันเยอะเกิน มันอีโก้สูงเกินไป หรือเป็นต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยคิดหนักอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นะคะ อืม อะไรเป็นสัญญาณ อืม คือเวลาคุณเจอคนคนนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ อยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้าเอางี้ อ่า อันนี้อาจจะเป็น keyword ที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณได้เจอคนคนนั้นแล้ว นอกเหนือจากการที่คุณจะรู้สึกว่ามีภาพ flashback เก่าๆในอดีตให้คุณรู้สึกเสียใจ เขาเหมือนแฟนเก่าคุณ คนรักเก่าคุณ เขามีเขามีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นภาพจำความคิดเก่าๆในอดีตของคุณทำให้คุณต้องตั้งสตินะคะทำให้คุณต้องกระตุกต่อมเอ๊ะบางอย่างนะคะเอ่ออีกนัยยะหนึ่งเมื่อเจอแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย คุณไม่อยากเป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นอ่ะ คุณอาจจะอยากใส่หน้ากาก เออใช้คำนี้เนาะคุณอยากใส่หน้ากาก คุณไม่ได้อยากเป็นตัวของตัวเองขนาดนั้น ฉันต้องตั้งสติ แล้วก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้ ความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบนะคะ แล้วเป็นไปได้ว่าเมื่อคุณเจอเขาได้ปฏิสัมพันธ์กัน คุณอาจจะอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เช่น คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง คุณอยากจะมีการงานที่ดีๆทำ คุณอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะอ่ะดูซิว่าแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ รักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน แล้วความสัมพันธ์เนี้ยเอ่อมันจะดำเนินไปอย่างไรค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะดำเนินไปอย่างไร ก็อาจจะได้เป็นแฟนกันต้องใช้คำนี้แต่ว่าเหมือนกับมันต้องใช้เวลาเนาะมีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นั้นจะดำเนินไปอย่างไร ทั้งคู่จะรู้สึกว่าการพูดคุยนะคะ การเริ่มต้นนั้นมันดีจังเลย จะรู้สึกเหมือนเจอคนที่ใช่ เหมือนเจอตัวจริง เหมือนเจอ soulmate เหมือนเจอ twin flame เหมือนเจอคนที่ผูกพันกันมานะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องคิดมากหน่อย เช่น ฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังมี choice มีตัวเลือกมี option อยู่นะคะ หรือว่าต้องคิดมากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่หรือว่าต้องคิดมากเรื่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่ก็อาจจะต้องรอต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่อาจจะได้แบบเออเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่ต้องรออะไรเงี้ยต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยนะคะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ใครสนใจจุดเทียนนะคะ พระเจ้าโปรดโลก สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์จุดเจ็ด ตุลา สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ ได้เลยติดต่อกันเข้ามาล่วงหน้าได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย